ตอนนี้ พามาที่เขื่อน จะมา หว่านแหหาปลากันนะครับ เราคอยดูรับนี่ธรรมชาติในป่านะครับผมเนี่ยใกล้ๆเขื่อนครับ ที่เนี่ยมันอยู่ใกล้เขื่อนนี่เป็นป่าของกรมป่าไม้เขา พอถึงเวลาเขาจะมีพวก คนที่เขาจะมาบวชป่ามาปลูกป่ากัน แต่เราเข้ามาได้เขาจะเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวอยู่ โน่นฝั่งนู้นเขาเลี้ยงงัวครับชาวบ้านเอางัวปล่อยมาเลี้ยงไว้นะครับ ฝั่งนี้ ดูงัวครับงัว ธรรมชาติสวยงามมากนะครับผม เขื่อนแม่กัว อันนี้จะเป็น คลองครับที่น้ำเขาเวลาหน้าฝนมันตกลงมามันก็จะไหลไหลไหลเขาปล่อยลงมาก็จะลงเข้าไปที่เขื่อน เขื่อนก็จะไปทางนู้นนะทางนู้นจะเป็นเขื่อนข้างหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม คอยดูกันนะครับมาหาปลากันมาหว่านแหนะครับผม น้าไปหว่านรออยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ว่ามันจะได้ไหมแต่เห็นปลาแล้วล่ะครับน้ากำลังรอ ที่จะหว่านอยู่ นี่ฝูงงัวสวยงามสวยครับ ธรรมชาติที่ลำปางครับผม จังหวัดลำปาง อากาศเย็นๆหน้าหนาวครับผม เดี๋ยวดูว่าจะได้ปลาสักกี่ตัวแล้วครับผมวันนี้ เดี๋ยวคอย ติดตามคอยดูกันนะครับหว่านไปแล้ว แต่จับภาพไม่ทัน แกอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเดินไปดู จะได้ไหม ดูกันนะครับ เดินไปดูธรรมชาติไปด้วย ภูเขา นก ธรรมชาติสวยงามเป็นป่าเขา ป่าไม้ นี่กล้อง เราไปดู อาจจะได้ไหม หว่านแล้วได้ไหมเอ่ยไปดูกัน งัวมันก็เดินเลาะหากินไปเรื่อยเรื่อย ทางนู้นก็จะเป็นเขื่อน ทางนู้นก็จะเป็นเขื่อน ข้างหน้านู่นออกไปนู่นก็จะเป็นเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ได้ไหม นะ สงสัยไม่โดน สงสัยไม่โดนครับผม รอดูกันเขื่อน น้ำถึงนี่เขาทำที่ยืนไว้หว่านปลากันเรียงเป็นแถวเลย เวลาหน้าน้ำเขาจะมาหาปลากันน้ำท่วมถึง พื้นน้ำท่วมขึ้นมาถึงนี่แหละครับผมเนี่ยถึงนี่เลย หว่านไปแล้วครับหว่านไปแล้วไปดู จะติดไหมเอ่ย จะติดไหมไปดูจะโดนไหม ลงไปแล้วครับลงไปงมแล้วน้าลงไปงมแล้ว ตรงนู้นเป็นเขื่อนครับตรง งวนมาถึงนี่แล้วงัว ดูเขาดูภูเขา ภูเขา ธรรมชาติ นกเกาะอยู่นู่น นกเกาะอยู่ต้นไม้ ตัวขาว ไม่โดนไม่โดน ยังไม่โดน ยังไม่โดนครับยังไม่ติดยังไม่ติดหวานไม่ทัน ข้างหน้านะครับเป็นเขื่อนข้างหน้านู่นครับ เขื่อนน้ำไม่ค่อยมีแล้วหน้าแล้งหน้าหนาว จะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ต้องรอหน้าฝน น้ำจะเยอะมากท่วมหมดเลยครับข้างบนเนี้ยจะท่วม จะไม่ค่อยเห็น น้ำไม่ค่อยเห็น พื้นดินเท่าไหร่น้ำจะเยอะขึ้นมาจากนี่ เขาจะมาหว่านแหกันนะครับทำซุ้มทำอะไรไว้ยืน หว่านแหกันตรงนู้นเขาก็มียกยอข้างหน้าข้างนู้นแต่ยังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวผมถ้าพาไปดูนะครับ ดูธรรมชาติไปก่อน น้าหว่านไปแล้วไม่ได้ดูเลยถ่ายไม่ทันแล้วครับ น้าหว่านไปอีกรอบแล้วครับ มาดูรอบนี้จะได้ไหม จะติดไหมครับรอบนี้ เราไปดูกันนะครับผม เราไปดูกัน ว่าจะได้ไหม ไม่ติดครับไม่ติด รอบนี้ไม่ติดครับ <laughs> ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าแหใหม่อยู่ยังไม่หมานยังไม่หมาน เดินดูไปเรื่อยๆครับผม ว่าจะได้ไหมวันนี้จะได้สักตัวไหมป่า เดินดูไปเรื่อยๆ มีนกบิน นกมาหากินปลาเห็นกินอะไร นู่นน่ะนกยางๆเยอะแยะเลย นู่นนะครับตรงนู้นเขาก็หาปลาหาอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น เดินดูธรรมชาติไปเรื่อยๆก่อน ว่าวันนี้จะได้สักตัวไหมนี่วันนี้ เนี่ยว่ามีแต่ลูกปลาว่ายนะ ลูกปลาว่ายไปแล้ว มาดูกันนะครับ ดูไปเรื่อยๆว่าจะได้ไหมวันนี้ ได้สักตัวสองตัวไหม ครับต้องคอยติดตามดูก่อนนะครับผม ถ้าได้แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ดูปลาตรงนี้ ยังไม่ตายเลย สงสัย โดนนกคาบมาหรืออะไรสักอย่างนึง ยังไม่ตายยังหายใจว่าอยู่เลย ไปน่าจะตายแล้วล่ะตัวนี้ โดนนกจิกด้วย โดนนกจิกก็ยังหายใจอยู่เลยนะครับ เป็นแผล ถ้าไม่โดนนกจิกก็อาจจะเป็นแผลเป็นอะไรตาย ครับต้องดู ธรรมชาติน้ำ ฝูงธรรมชาตินกงัว ก็หากินของเขา ชาวบ้านเขามาปล่อย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูแถวตรงนู้นตรงที่เขาหาปลานะครับ ดูกันว่าจะได้ปลาไหมวันนี้ จะได้ปลาหรือเปล่าธรรมชาติไปก่อนละกันนะครับ คนมาหาเยอะอยู่ครับปลา มาตกปลาก็มี ยกยอยกตะดุ้งก็มี ตรงนู้นนะครับข้างหน้านู้น ผมจะพาดูธรรมชาติไปก่อนนะครับถ้าได้ปลาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผม พาเดินดูธรรมชาติ รอบๆนกอะไรไม่รู้ นี่แหละร้องนกก็ลงมาหากิน เยอะมากนะครับ ธรรมชาติในป่า ในเขื่อน เดี๋ยวหากินฟาบมาแล้วครับ น่าจะโดนแล้วครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปดูครับผม ตัวไม่ใหญ่ ลูกมัน ออกแขได้ ตัวแค่นี้เองตัวเล็ก นิ้วกว่า เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ไว้เป็น ขวัญถุงก่อน แล้วค่อยมาดู แล้วก็ติดอีกตัวแล้ว ถ่ายไม่ได้นะก็ใส่เกงตัวเดียว ไซส์เดียวกันเลยตัวนี้ตัวที่สอง ไซส์เดียวกันเลยอ้วนตึบ ปลานิลปลานิล เดี๋ยวรอดูตัวจะได้ตัวใหญ่ไหม ได้ปลาช่อนได้ปลาช่อน ปลาช่อนตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เยอะ โอ้โห อาหารเที่ยงอาหารเที่ยงก็เผาเลยย่าง ย่างเดี๋ยวย่าง อยู่เรื่องนี้ก่อนนะหนู อยู่นั้นไปก่อน อยู่ในนั้นไปก่อนนะ โดดโดดมีดิ้นมีดิ้น อีกหนึ่งตัวนี่ ตัวไม่ใหญ่ครับ ปลาช่อนป๊อกวัยรุ่นวัยรุ่น หนึ่งครับปลานิล นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย <laughs> ใหญ่ขึ้นมาหน่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อย นู่นตรงนู้นครับ เขื่อน มีคนนั่งจับปลาตกปลากันอยู่ เดี๋ยวเดินอ้อมไปนู่นเดี๋ยวเดินพาไปดูตรงนู้นนะครับ คอยติดตามนะครับผม
นี่พามาดูครับ
เนี่ยตรงเขื่อน นี่น้ำมันลดไปเยอะมาก นะครับคนลงสะดุ้งอยู่ ตรงนู้นเดี๋ยวผมพาไปเดินดูใกล้ๆนิดนึง ทางเดินลำบากมากแฉะ น้ำมันแห้งไปเยอะ นะครับ เขื่อนตรงนู้น คนยืนดักสะดุ้งอยู่ในน้ำ นะครับ หาปลาอยู่ในน้ำนะครับยกสะดุ้งอยู่ ถ้าดูธรรมชาติ ในป่าในเขา ในแนวเขื่อน นะครับผมธรรมชาติ เขามาหาปลาชาวบ้านว่างจากไร่จากงานการไร่ ทำนาเสร็จเขาก็มาหา ปลาหาปูกินกันหาหอยครับ ธรรมชาติ น้ำมันลงไปเยอะแห้งไปเยอะมาก นู่นปกติแถวเนี้ยที่เป็นหญ้าทุ่งหญ้าในนู้นนะครับจนสันเขาตรงนู้นนะครับน้ำจะขึ้นถึงจะนู่นถ้ามีหน้าน้ำนะครับ น้ำจะเยอะมาก เดี๋ยวต้องเดินดูถ้าได้ไปเดินรอบๆตรงนู้นก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับผม คนกวนเยอะคนหาปลากันเยอะ ได้ปลาช่อน2 ตัว ปลานิลมา3 ตัวนี่ทางที่เอาไว้ทำ ซุ้มไว้ หว่านแหกัน เนี่ยครับผมมีที่ยกยอด้วย โอ้ย เดินลำบาก ปลามีนะแต่ว่ามัน หายาก คนนกมาหากันเยอะ ดูงัวมันมาหากินกัน เต็มเลยเดินตั้งแต่นู่น นู่นนะครับมันเดินมานู่นนะตั้งแต่นู่นเดินกันมานี่มาหากินกันแล้วก็เดินกลับ ที่เดิม บรรยากาศ ทิวทัศน์ พามาหาปลาด้วยพามาดูธรรมชาติในป่าในเขื่อนนะครับผม เป็นยังไง ชาววิถีชาวบ้านเขา มาหากินกัน หนึ่งครับปลาอะไรไม่รู้ เหมือนปลาตะเพียนปลากระสูบเปล่าก็ไม่รู้นะ ได้เพิ่มอีกหนึ่งครับ ใส่กระมังไว้ก่อน อยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับเดี๋ยว ได้เพิ่มมาแล้วจะอัปเดตเรื่อยๆครับผม รอชม กันต่อไปนะครับ นี่ในป่าแล้วนี่เข้ามาตรงที่เดิมครับผม ตรงที่เดิมที่มายืนถ่ายตอนแรกตอนเปิดคลิปครับ ธรรมชาติ ในป่า เขาแม่น้ำนี่ลำน้ำ ถ้าหน้าน้ำเนี่ยเยอะมากน้ำขึ้นเยอะมากเลย ดูว่าทำที่จับปลาอย่างข้างบนนะครับ ซุ้มยืนหว่านแหกัน น้ำเยอะครับน้ำขึ้นมาจนเนี่ยครับ ขึ้นมาจนถึงเนี่ยน้ำ เขามาหาปลากัน เดี๋ยวได้แล้วจะอัปเดตให้ดูอีกนะครับผมขอบคุณครับ
ผมหาก็ไม่เจอ
<laughs> นี่ได้ไปอีกหนึ่งครับได้ไปอีกหนึ่ง ปลาอะไรเหมือนปลาช่อนด้วย ตัวลายๆไอโดเปล่า
ไม่ใช่ไอ้โดมันไม่สีนี้
นี่เนี่ยลายๆลูกมันอะ
ฮะ
ลูกมันอะ
เฮ้ยลูก
ลูกโดอะ
ใช่เหรอไม่ใช่
เนี่ย ลายใช่เลยนะ
ไหนดูไม่ใช่ลายมันจะเป็นกลมๆไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่ไอโดมันจะกลมๆลายๆเหมือนงูเหลือมเลย นะเคยได้แล้ว
เนี่ยเหมือนเลยเนี่ย
ไม่ใช่ มันจะออกดำๆ
เออ
ไอโดลูกมันจะออกดำๆหน่อย
น่ะ
อันนี้มันคล้ายๆปลาช่อนน่ะนะเขาเรียกว่าปลาจวดปลาจวด
วัดปลาไอ้นี่ไอ้จวดช่อนหัวแหลมเหรอ
เออช่อนหัวแหลมเนี่ยเขาเรียกปลาจวด
เนี่ยใช่เงี้ยโอ้แต่เหมือนไอ้โดนะ เออแต่แม่งตัวแม่งเหมือนไอ้โด ดู ใครรู้ตอบช่วยตอบด้วยนะครับใช่โดไหมเนี่ยใช่ลูกกันไหม ช่วยตอบผมด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูต่อไป ว่าจะได้นี่ก็กลับแล้ว ได้ปลาเพิ่มอีก2ตัว น้อยน้ำมันแห้ง หนีลงเขื่อนใหญ่หมด เอาไว้ พบกันใหม่นะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ